มากินข้าวเพื่อนแม่ได้พี่น้องพาลูกๆมาหลินนะอีแม่ ก็เลย
สบายดีเด้อ
ถือข้าวถือหยังมากินอยู่พี่
แต่แม่มาหลินน้ำมันกำลังลงนะพ่า
เออลืมเอาจานไป
ข้าวเหนียว เขาก็หุงข้าว ข้าวอุ่นข้าวเย็น
มาพี่น้องกินข้าว กินอันเก่าอันอีแม่เราตำไว้นี่ ตำ
ตำถั่ว เขาก็กินสองสามคำ
แล้วเหลือบักหลาย
เหลือบักหลาย ปลาก็กินน้อยหนึ่ง ปิ้งปลาก็ได้
แม่นั่งลง ถอดเกิบ ถอดเกิบ
บดนะเกิบนะกินข้าวนะบ่โซฟา ถึงหันนั่งเห็นบ่
มาซื้ออยู่พี่แล้ว อยู่
มาซื้ออยู่พี่แล้วเราขายคู่มื้อ
ทางแบ่ง 20,000 พุ้น
ไม่ 12,000 กีบ พอกินสิตาย
มึงก่อน
นั่งลงผิด
ไปนั่งพุ้น
ลงผิดกินข้าวห้าสิลง
เออ กินข้าว
แมงวันก็ได้
มาแกะหา โอ้ย แล้วใครทงเฮาไว้กัน ถูก
ของก็เหลือหมด มีเตียง
เตียงคนละทงก็ได้
อ่ะ เอาไปไปไป บอกนะ ซื้อขนม เบิด 65,000
ลืมสั่งซื้ออันโอวัลตินมาให้กิน ข้อยก็เจ็บหัวหมกๆ เป็นนี่ จักผู้จังเป็นเจ็บหัว วิน
เบิ่งแม่เสื้อเนี่ย แค่คันจ้องนี่แม่
กันฝนได้พร้อม
กันฝนได้พร้อม
ฮะ
เสื้อกันฝน
อ้าว คือว่าเสื้อกันฝน
เอาไปบ้านเบิ่งเสื้อกันฝน
เบิ่ง
ใจกันจอก
เอา เป็นอันนี้มาสั่งออนไลน์ ไลน์ไปได้นี่
160,000 ไป
ตัวหนึ่งนะ กันน้ำฝนพร้อมบ่เปียก
บ่เปียก
เอาเรือเสือ
เอาเทน้ำใส่บ่เสือกอะ
เปียกคือเก่าแล้วมันบ่มีหมวกอีหยังซบเลย มันก็เปียกคือเก่านะ มันบ่ได้มีหมวกซบ ใส่เสื้อกันฝนคือเก่าแล้วแหละ ขนมแต่เสื้ออันนี้ก็ได้ เฮ้ย อยากกินตำบักถั่วบ่เฮ้ย หึ หึ นึกแก้มก่อนนะ
อันนี้ แม่
มึงเบิ้ลมึงไปตัดฟืน
เอาเข่าใส่น้ำ เอาเข่าใส่
ให้เงินแม่100,000เมื่อคืน
เป็นเชื่อได้ป่ะ
กินซื้อได้ อีแม่ เอาเงินเก่งนี่ เด็กถือได้ ให้ก็เอาแล้วลูกเอ้ย
พอปักมาพี่เนาะเปิดลม
เงินเฮงเขาได้เงินเฮงพุ่นเด้อ กินซื้อได้เท่าไรบ่600
เบิ้ลต่อปักมาพี่เนี่ย เปิดลมนอนอยู่
ต่อมาก็เทิงซ้ายมันเทิงอยู่ซ้ายอันนั้น สั่น ซ้ายเรื่อยแล้วนะ ต่อมาเทิงอยู่
ฮ้อน เฮ็ดอีหยังเฮือนหลังนั้น
ตัดก็มะม่วงหั่นเด้
เพราะว่าอยู่มันคือเป็นแปลน
ปั๊มมะม่วงลงเด้ต้นม่วง
เขาผ่านปะ
ตัดเขาผ่านนะวะผมจักมันต้นมันเทิงแล้วก็ตัดมันเฒ่าเลย ต้นม่วงมันเฒ่าแล้วก็ตัด ปั๊มลงหุ่มแล้วก็ตัดตกใจไปหมดเฒ่า
ต้นมัน ไปหา
แม่กินข้าวแม่
เขาก็บ่ได้สังเกต เราบ่ได้สังเกตว่าตัดต้นไม้
มื้อเช้าเนี่ยอาบน้ำให้ลูกสาวคัดคิ้วคัดสีชวีวัน ทาแป้งให้พร้อม หน้านวลๆ เบิ่งอยู่กับแม่สีหน้าจะเป็นแนวนี้ กินไหมแม่ กินข้าวนะ ข้าวอีแม่ขาวงามเลยเนาะ ซื้อข้าวเจ้ามากิน กินไข่ มาเห็ดนะ แป๊บก่อน โอ้ เห็ดเป็นเนาะ เห็ดเป็นบ้าลูก เป็นบ้า
ยังไงยังไง
พอแล้ว
ถ้ามันใ
เมื่อยแล้วลง ว่าเมื่อยแล้วลง
เชื่อมันจากน้อยหรือบ่แม่
ขับเลย ขับเลย
เห็นพุงเลยฮะ
ไม่จะโต๊ะขับเสือกันเลย ไงหมดเลย น้อยหมดเลย อ้าวเย็นเบ้า
เฮ้ยขอบใจมาเสา แม่เสาบริการนะแม่
เย็น เย็นสบาย
ใช้อันนี้มันบอกแม่คัดคิ้วให้ อาบน้ำให้เพิ่นชะหัวให้เพิ่นชักคิ้วคัดคอ ล้างให้เพิ่นเบิด มันสะอาด
คัดผิวว่าใหญ่เลย
ไปกินแตงโมให้
หน้าเกลี้ยงหน้าใสผิวใสหรอวะ
บังคับเด้อ
ไผสิขี้ข้านเป็นผู้หญิง
มื้อเช้านี่บังคับเพิ่น ทาครีม
หู้อยู่แล้วตัวเองดำตัวเองดำบ่ไปจะขาวบ่คันคัดมันก็ขาว
อยากขาวค่ะบ่อยากเห็ด
ดำมันก็ดำเกลี้ยงคันดำก็ได้
แนวคัดผิวของเฮาซื้อมาตลอด เกลือสปาน่ะ
เกลือสปาน่ะมาคัดอาบน้ำมาแล้วก็คัด ข่อยผู้เฒ่านี่ข่อยยังคัดข่อยบ่ได้ปล่อยตัวเองนะ มันนิ่มมันนวลผิวพรรณนะคะเฮาคัดผิวนะ
นั่นน่ะ นุ่มจับแบบ
จับมันก็นิ่ม มันก็อ่อนมันนิ่มมันแม่นมันแข็งหยาบหยาบ คนบ่คัดผิวน่ะมันหยาบหยาบแห้งแห้งผิวพรรณน่ะ
ผิวบ่เนียน
ผิวบ่เนียนมันแข็ง
เข้าออกเข้าออก
รถอีหยังไปซื้อ รถน้ำผึ้งหรือรถอีหยัง
อีหยังรถน้ำผึ้ง
เกลือนะเกลือคัด
เอา ที่มีกับกาแฟเด้อตัวสั่งคือของคัดแต่อันนั้นน่ะ สั่งแต่อันนั้นมาแม่เอ้ย ใช่ดีค่ะวะ
มันหากล่องบ่ สั่งมาให้ข่อยหน่อย
เจ้าก็สั่งให้ไงรองพื้นนะ
มันถือ
สั่งรองพื้นให้เจ้า
รองพื้นน่ะก็พอใส่ได้มันบ่ได้เปลือง เบิ่งยังบ่ได้หมดอยู่นะของข่อยนะ มันหลายนะมันก็มันบ่แพงมันถือ
50,000เนาะ
สองอัน
100,000
ซื้อตลาดเขาก็ได้ พอเห็นมันนั่นก่อนข่อยสิสั่งเขาบ่พอเห็นแต่แนวอื่น เฮ้ยแซ่บบ่เธอ แซ่บบ่เธอกินหั่น จ้ำอีกมันตำแพงยังจับมาจ้ำอีก
เอา
เฮ้ย ข่อยตั้งไผไว้ถ่าได้ให้ค้างคือบ่ค้างไผ ไผในเตาก็มีคือบ่ค้างบ่ปิ้งอีก
มันชุกแล้วเดี๋ยวมันหากับปิ้งออกจากไผ่ฮะ มันร้อนๆอยู่
<laughs> มักแท้เนี่ยเผ็ดๆนั่น เนี่ยเผ็ดๆมักแท้
ตำถั่ว บุฟเฟ่ต์ก็กิน
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บบ่กิน ปากฟ้ามันบ่มีแดดบ่ยังแห้งแล้วย่างไผ่เอา
แม่
จอกน้ำมา
มกปลาแดกมันเอาความมาแซ่บกินมกปลาแดก
อันนี้ อันนี้นี่บ่เฮ็ดไอ้นั่น
อิ่มเฉยกินมกปลาแดกตอนเดียวนะเฮาเอาเมื่อนั้น
แซ่บบ่หมกแดกมา
แซ่บ เขาก็เปิดโทรโข่งแบบมื้อนี้
เฮ็ดเวียกรวมเป็นฮอแจกวันอาทิตย์
อืม
กินหางปลา
เฮาก็บ่ได้ลงเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่า ที่แต่งเขาลง เฮ็ดอันจังหันน่ะอาทิตย์ละเทื่อ หึขอยากลูกข่อยแล้วว่ะ
ก็ลงแล้วอาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง
ไปพี่บักมันไปกวนน้ำวัดน่ะ
เป็นยังไปนะ
เป็นหยังอ่ะ
เป็นยัง เป็นยังไง
เอา
ไปเล่นน้ำกันนะเอา
น้ำให้กิน
เอาน้ำนี่
อีหยังเลย
เผ็ดเปล่าเผ็ดก็จะกินแหละเอาน้ำนี่
เอานี่
กินบ่ขนม
กินนมเถอะนมนมเนี่ย
เอากินนม
ให้นมจะกดเนี่ย
สิกินนมนี่สิกินนม
ยุบ
กินเผ็ดไปยังให้บ้านนี่ เด้อไปอื่นเองเห็ดเอง
โอ้ยงามดิ
งามแท้ เองเห็ดเอง
ยุบ
แซ่บๆได้อ่ะ
เผ็ดก็มากินนะลูก มือบานไปสีสตาเลยเนาะมือไปล่างนะ
ซื้อเครื่องมาสองสุดเพื่อมันเปื้อน
เอา
แสบตาเลยจังหน่อยเนี่ยโอ้ย
อ๋อก็อย่าไปซีติ
แสบตาแล้วมันไปล้างมือไหม ยุบอันนี้นะ
ยุบเบิ่งได้เลยมันยุบนะ
แสบตาเลยนะ เบิ้ง
มามาล้างมือ
เบื้องเนี่ย
ยุบมา
ล้างมันท้องเบื้องขนาด
งับมา ย่างมาเนี่ย ให้ ให้เอามาน้ำมันสิกินนี่
แพ้กัน แล้วมาเช็ดมือ
อยากเฮ็ดหยังเลยนี่ อยากเฮ็ดอะไรดินี่ เอาขนมก้อนใหม่ดูบ่มัก
เฮ็ดยังไง เฮ็ดยังไง ถ้าให้บักหลา ให้บักหลา ถ้าให้บักหลา
เอาอันใหม่ดู เด้ๆๆ อันนั้นโกโก้หั่น
เอาซื้อตัวเองก็คือ
นี่ นี่ นี่พันโอนี่ลูก แซ่บเนาะ พันโอ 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 อ่ะ กิน
กิน
กินเนาะนี่แม่
ชิมเบิ่ง
นี่ ให้มา ไว้หัวเผาเกลือมันไว้ล้างตู้เย็นนะ ไว้เกลือ เอาไว้ล้างตู้เย็น ข้าวมันกินได้เลย เกลือมันเช้า เก็บใส่กลางครึ่งนึง
กลางนึง
เออ
เป็นอีหยังเลยนี่
ห้าอีหยังเลย
จัก
พอได้ประเทศไทยก็ให้ พอได้ประเทศไทยก็ให้
ไปให้เนาะ ตำบักถั่วมันเนี่ย อันนั้นแหละ
ไปให้คนหล่อนี่บ่
ให้เครื่องเลย
ไปให้คนหล่อนี่เนาะ ไปให้คนหล่อนี่เนาะ
โกโก้ โกโก้ ให้มันดูเนาะ
เนาะ ให้มันกินซะ มันบ่แพ้บักดำน้อยนะ กินบักดำน้อย เดี๋ยวกินแต่ของกิน บักโกโก้ไปกิน กินแต่ข้าวปากมัน เอามา เอามาขนม
ไปเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ดี
แก้วเอาไว้เด้อแก้วนะ
เมฆแอวเลย
เอาไปตู้ แซ่บได้อขนมมัน
แซ่บหั่นน่ะ ห่อ 5,000